หลายอยู่เดียว
ทักทายสบายดีพี่น้อง
อ้อม
เอฟ ซี เมื่อสุขุสุขคนในยามเช้าๆพี่น้อง วันนี้ถือว่า อากาศยังเย็นอยู่ เมื่อคืนนี้ เรากับทีมงานว่าสิพากันไปเลาะนะแต่ว่าลม แห้งขนาดเมื่อคืนเลย หากก็เงียบ ประมาณ สองสามประมาณห้าโมงเนาะ เงียบ
เงียบก็มียังได้ยินอยู่
เงียบก็ซ้ำบ่เงียบเลยยัง
ยังยังยินเสียงวู้ๆอยู่ไกล
กุกๆอยู่นี่ อ่ะเดี๋ยวพากันกินกาแฟสักหน่อยจังไปหาละเสานะ
เนี่ยเป่าหึงเถอะ
หูดนะหูดเฮาเลยนะ
อืม
เห็นว่าดอนกินกาแฟนะ
โอ้ไวปัน
อ่า
ว่าไหวเลยเลย
ขึ้นนั่นขี้เถ้า
ยอมรับมัน
แป๊บเดียวหมด
แค่ได้แต่ได้ฝืนโดนใหญ่ไปเลย
กินไม่ได้ได้คือบ่ดอนกินไว้มันฮ้อน
นอน อุ่นเลย เบิ่งดูมองเฮานี่ทึกอยู่บ่ฟ้านี่ว่าสิได้กินอยู่บ่ โตทึกอยู่พี่น้องนะ หก ก่อกลางตัวใหญ่โชงโตเลย โอ้โห ถือตัวตัวเดียวนี่ น้องมันแต่ทำ ถือมองชื่อ กินกาแฟแล้วแล้วก็เตรียมตัวพี่น้อง เดี๋ยวเราจะออก ไปทา อยู่ด่านพอแหละหาต่อไก่ เดี๋ยวแจ้งล่ะ แต่ว่าลมก็มาเป็นบาดเป็นบาดนะ หึงหึงกูกมาเถอะนึง บ่ไกลเด้อไปทางเลย
มันจะไปเบิ่งนกกินน้ำนั่น
ดักนกกินน้ำบ่ บ่เอาเลยจำแจวคือเมื่อคืนนี้เลย
แม่น มันยังกระหำไปก่อน
เออ แต่นกนกน้อยยิ่งเราได้
อืม
คือไก่กินข้าวก็จังหน่อยนะจังไปนะ เดี๋ยวแจ้งแล้วจะพื้นสภาแล้วล่ะ ทีมงานก็ออกไปหมดแล้ว ลงมานี่ก็น่าจะเป็นหมูนะ เชียงยางก็เกี่ยวอยู่ แม่นและหมูหมู เดี๋ยวหาทางเอาก่อนพี่น้อง มันย่างเราจิโดดจีลงไปบน โอ้ยเล่นไปแล้วพี่น้อง เอาเกิบมันไม่ได้นะมันล้ม ล้ม เลื่อนข้อความลงเลยละ โอ้ย ช่องเธอพอแล้วมานี่นะ พอจังแจ้ง เอามาซื้อไก่มาต่อไก่แต่ว่าได้ยิน มันดูดเสียงไม้หักปลาปลาอยู่ เอามาก็มันล้มนะมันล้มกลับไปกลับมานะ เอาเอาไม่คุ้มซ้ำ ประมาณ ประมาณสี่สิบเมตร มันไปก่อน มันเล่นลง หมูตัวเดียว เมื่อกี้นี้เราเจอจะรู้ อยู่จุดแรกนะสองตัว มันลงมาพี่คือกันหมูนะ มันแจ้งแล้วเราจึงได้เจอมันนะมันนี่ คำมันมีลมนะกลางคืนไปเลาะนะมีโอกาสเจอหลาย มันเคยดูดแถวนี้นะบอมันดูดเนี่ย โอ้มันออกมานี่แล้วหมูนะ มันออกมาเย็บใหม่ๆเลยเย็บเมื่อกี้นี้แล้วไปดูดปลายไม้อะเมื่อกี้นี้นะ บอต้องดูดลึกๆเดี๋ยวมันย่างมานี่ โอ้ยมัน หมูไปตัวเดียว โอ้ยบักใหญ่นะ มันโดดอยู่นี่แล้วเมื่อกี้นี้นะ โดดกินไปเลย ไม้ตัวที่มันกัดกันนะ ตัวนี้แหละไม้ตัวมันกัดหักบลาบลาบ โดดอยู่นี่ กันแนวมันมีลมมันได้ยิงแล้วหมูนะ โดดใหม่ๆเลย ลมแห้ง เลาะไปลงไปลมหมดละ แนวจอบมาตามทางนี่ก็ เห็นรถกระตูมัน อยู่มันก็ไปอยู่เป็นเป็นเลย มันออกมาดุดนี่นะ ออกมาจำแจง มาจำแจงมาดุดเดี๋ยวนี้ เนี่ยเขาเขาออกแต่แกมมาแล้วมานี่เลยเนาะ ยังไม่แจ้ง เดี๋ยวเอาไก่ต่อเบิ่ง เพราะว่ามันมันคันอยู่เชิงนี่แหละ เอาเจอหมูแล้วเอาไม่ได้ต่อ ก็เลยเอาไก่ต่อต่อเบิ่ง ฟังเสียงขันยังอยู่ไกลอยู่ไปหน่อย เดี๋ยวยับเข้าไปใกล้ๆนะ มันยังอยู่ไกลอยู่เสียงขันอยู่ปุ๊บ ตัวนั้นก็ขันต่อ ตัวนี้อยู่ปุ๊บ มันอยู่เชิงนี่นะไก่นะ จะฟังเบิ่งว่ามันจะเข้ามาบ่ไก่ตัวนี้นะ ขันตอบเลยนะ ยันสิยันบ่เฮาดอกฟังเสียงคือไก่ไหม้นะ เสียง เสียงคันยังน้อยๆอยู่ คันตอบอยู่แต่ว่ามีเห็นมีเฮามา เอามาเฉยได้เอามาแล้ว ตีงแห้งพอดมันเห็น บินเนี่ยนะแต่ว่า เห็นโตมันอยู่ มันงอยอยู่แต่มันไม่บ่ เดี๋ยวเขาจะย่องเข้าไปนะ มันล้มแน่นี่มีโอกาส บินมาจับอุ้มนี่ละ แนมมาแต่พุ่นเห็นอยู่แต่ว่าเอามาไกลแล้วพอเห็นกระโตมัน จังมันจะจับอยู่โดนเลย จังมันจะจับอยู่งาเลยนะแนม แนมมาแต่บอลไก่โตนะเห็นอยู่งอยตะโบดอยู่ เย่มากระโตเนี่ยเราก็พอเห็นเดี๋ยวนี้ น่าจะลักบินไปแล้ว พอเห็นเลย เลยมานี่ ตีกแห้งพดมันก็นี่หักไหม มันบังก็เลยหักไหมน้อยนึง ก็เลยมันเห็นนะปั๊บมันหยางเข้ามาเลย โอ้ย เดี๋ยวย้ายไปต้นไม้นะ เดี๋ยวต่อมาอีกจุดที่สอง มันขันเชิงนี้แหละ จุดที่สองรู้สึกบ่ตอบเลยบ่ขันตอบเลยขันขันแต่ที่แรกนะ ขันแต่แต่เฮาต่อไก่โตเมื่อกี้นี้พุ่นละ สายๆมาไปแห้งล่มแห้งโอ้ แต่จริงอากาศนะมัน ปรับขึ้นโหนได้แล้วยังมีลมอยู่นะ ไปเดี๋ยวรอไป ย่างมาได้กับผม เจอไก่แม่นะไก่แม่กำลังเข้ามาโอ้ บินไปเลย เดี๋ยวเลาะลงไปเบิ่ง น้ำอยู่ห้วยนะ มันแห้งคาเลย ไม่ได้ลงไปเบิ่งแต่หึง อ่างที่ไก่ขวามักลงกิน เดี๋ยวลงไปเบิ่งก่อน น้ำยังไหลพี่น้อง ท่านได้แห้ง แต่ว่ามีหมูลงมาดุดเลยนะ ดุดเลาะตามเข็ม เออ ดุดหากินตามกอเตย จักแม่นไก่จักแม่นนกนะ จ้าจ้าจีจ้าจี เป็นฝูงนกนะนกอลาง นกหูขาว ไปเป็นหมู่ เริ่มสิไข้ๆได้แล้วพี่น้อย ยาลมได้แล้วสายแล้วพัด เมื่อกี้นี้นะลมแห้ง สิบโมงแล้วตอนนี้ หมูดุดขนาดเลยโอ้ย หมูลง มันน้ำเริ่มแห้ง ดุดเลาะโหยเลาะหากินตามโหยหมู เลาะมือนะเคยหอสิบเอ็ดโมงนะ เจอเขาละ ประมาณแล้วไหม พลาดตัวแรกก็เนี่ยหล่อน หากิน หลอมาหอดานนี่พัดได้ยินเสียงไก่คันอีกนะ นี่อยู่ต่อหน้าเนี่ย แต่พอไก่ขวานะ เป็นเจ้าใส่เอาไก่ ขี้โซย เฮ้ย เสือไก่ก็ไม่ได้ยิง กำลังจะมือพอได้ยินเสียงชะช็อตที่จะฟีด กำลังจะยิงเพราะมันหลายใกล้หลาย แต่เพื่อแต่มันบินขึ้นใหม่ งอยปูตะโปดเลยยิงไก่เม ตายปะ ถือไม่ถือนะ คือว่าตกปูลงข้างนี้ เอาไปเบิ่งกัน แต่ก็พกขนาดเลย ไก่มันกำลังจะอ้อดานนะ มันเริ่มบ่ายมันอ้อดานไก่ สิบกว่าเมตร ว่ามันถือ ว่ามันถือก็คือมันมีลูก ไก่ก็ถือนะว่ามันถือ เรียบร้อยไก่แม่พี่น้อง อ้าว มันจะได้ บ่ ขาดได้ยิงก็แต่เช้านี่ ไม่ได้ยิง เฮ้ไก่แม่เนาะเรียบร้อยนะ ได้ไก่แม่ตัวนึง หลายสมควรไก่พี่น้อง ปิดปุบปับปุบปับ เป็นสิบหมู่นี้นะ จักทึกใช่เลยมัน มีเห็นน้องบอลทึก อ่ามาแล้วพี่น้อง จุดบ่ายโมง ยังไม่ได้ฮอด ที่พัก เลาะไปเรื่อยๆเยอะเข้ากับปันนี้เมย เมยยาง ไก่มันกำลังจะออกด่านนะมันขึ้นมาฮอดนี้แล้ว มันเห็นฮะมันสงสัยมันซึ่ง แล้วพากันบินขึ้นมาเฉยๆ มันจะออกมาชะอันนี้นะนี่ มีแต่บอลมันชะทั้งหมดนะแถบนี้ กำลังจะออกมา เมื่อกินข้าวกันพี่น้อง มือยางละก็แต่เช้า คิดว่าสิฟ้าวฟูได้มันนี้นะ มือยางนะลงไปหันก็ พอดีมันตื่น ลงไปเชื่อบอลมันชะโลด แตะเพื่อแตะมันดียางลบขึ้นมานี่ก็ได้ยินเสียงมันชะอีก ใกล้หลายกลุ่มนะหลายหมู่ผมใกล้ เมื่อหาพักผ่อนกินข้าวพักผ่อนก่อนจังไปไหมตอนแรก สงัดล่มคักแล้ววันนี้ คล้ายๆได้ ตอนเที่ยงนะครับเงียบได้ กลางคืนนะเงียบในนี้นะมีโอกาสเลย ขั้นตอนเช้ายังเจอนะหมู ไม่ได้ยิงมัน มันลงล่มเช้านี่ มันยังมีลมอยู่ โอ้พากันพักผ่อนคักแค่นี้ อ้าแต่มีแต่หุ่นนกอันนี้ หลับคักขนาด มาฮอดที่พักเลยพี่น้องเอ้ย ทีมงานก็ อิ่มเรียบร้อยแล้วพักผ่อนละ เดี๋ยวเรา กูมองก่อน ตรงกูมันมองไม่น้อย เดี๋ยวปิดเอาปากนะ ปิดเอาปากปากอันนี้บนมือจึงกูเดียว ได้ช่องโตได้ตัวใหญ่ใหญ่เลย ใครแต่ว่าน้ำมัน ยามในอากาศมันเย็น แข็งไปเลย ปลานะ ย้ายไม่ ย้ายเฮาเข้ม มันมันมีธรรมมันเฮาไป อยู่ในธรรมนี่มันมีออกไปถือมองนี่มันออกมาแต่ธรรมแล้วมันถือรถ ช่องโตมันออกมาแต่ธรรม มันก็เลยโดน ปากกังตัวนี้อย่างนี้เลยพี่น้องดำคลึกเลย ไป เอ้ยจามปลายก็พี่น้อง อย่ามันหนาวนะ ปลากัง ตัวใหญ่ขนาดเลย แต่ว่าทีมงานก็เฮ็ดกินแล้วเรียบร้อยแล้วล่ะเพิ่นว่าได้นกคอ ได้จักโตฮะ
ข้อสองตู้
โอ้ ว่าจะ
ยิงบาทเดียวได้สองตู้
ว่าเจ้ายิ่งก็เหาะได้ไม่เช้านี่ได้
นี่ลาบ ลาบนกนี่กิน
เออ ยิงแป้งแต่เช้ายิงก็เหาะแล้วล่ะ
เอาเอามาก็นอนอยู่สามตัวนกอ่ะ
เออ เดี๋ยวจำตะกี้ ลาบนกคอพี่น้องทีมงานลาบเรียบร้อย เข้าเข้ามาเนี่ย
กันว่าตัดแล้วนะ
อืมกันแล้วแล้วเนี่ย อ่าแต่ผักกับกับผักกระเดาอย่างดีพี่น้องเตรียมมา พันต้องชามันเก็บมา มาพี่น้องกินข้าวเทง ข้าวบ่ายข้าวเทงบ่ายโมงแล้วนี่ก็บ่ายโมงปลาย
อืมต้องใช้กกให้อัน อันนั้นเป็น
นี่เหรอ
ผู้แคมด้านบุได้ ด้านทางลงบ่เราว่าเสียงนกเจ้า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 อยู่เสียงกระหอกเสียง
แม่นแล้ว ข้างบนเขานอนก็มีกกหนึ่งเหรอ
เออ บ่ ที่มันเป็นหุบลงนั่นน่ะเด้
ก็เป็นฮุบลงก็มีเดือนก็มี
อัน ปีกายนี่ยิ่งกับตะบอนอยู่นะฮะ
อืม ตรงนั้นเหรอ
มีมังให้ใหญ่แน่
กกก็หักก็จะเป็น เบื่อหักก็ต้นเป็นก้าน
อืม
ไม้เงี้ยไม้น้อยไม้ขาว
เอออยู่วังโน่นนะบ่
แล้วนู่น อืม
อืมได้กิน
โอ้สุกแล้วพี่น้อง อืม มันก็แซ่บสุดยอดเลยปลากังแล้ว
เออปิ้งปลากังขึ้นเลย ยามนี้มันมัน
อืม
เอาเบ็ดปอบมาใส่
ไหน
โค่นอยู่ได้นะฮะนะป่าอืม
ลีนใหญ่ๆมีวลีนใหญ่ๆ
มันหินอยู่สูงนั่นนะ
อืมหลายป่า
ช่วงที่ทหารคือโหมอนในดงนี่ มันมันหึนเป็นไผ่ไผ่
ขึ้นไปทึ่งเหมือนพวกแป้ห้วยป่ะ แม่งเป็นห้วยน้อย
จักถือใช่หรือมัน
มันตกใจบ่
ปีนข้างเฉยถืออี เอานี่จะพอมอยู่กิงเกิกเลย
บอนมันแล้วแหละ
อืม ฮอดบ่ถึกบอนมันเลยเนาะ
ปีนข้างเฉย ตอนแรกน่าจะมีเงียบ ให้ได้ ไปเลาะไปละแรงทั้งเลย
หมดแล้วดิ
ขึ้นไปเทิงว่าหรือลงไปลุม
ลงหลุมนะบัดนี้
ลงไปลุมเดี๋ยวเอาขึ้นเทิงมัน <laughs> พลิกสลับกันไปเลย
ขึ้นเทิงใช่ไหม
ขึ้นไปพี่บัด เอากินข้าวอิ่มแล้วก็พักผ่อนจังหน่อยพี่น้อง เดี๋ยวมื้อแรงจะขึ้นไปโซนนี้ เดี๋ยวขึ้นไปทางพีบัดนี้ <coughs> เอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอมาขอบใจหลายๆพี่น้องที่เข้ามาให้กำลังใจและติดตามรับชมตลอด สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปต่อไปบ๊ายบายพี่น้อง